น่ารักบ่จ้า ตอนนี้หนอนบุกสวนจ้า ต้นไม้หยังที่แบบยอดอ่อนๆ ที่ออกยอดทอดยอดใหม่นี่ แทบบ่เหลือเลยจ้า นี่หนอน ตัวใหญ่ๆ มีหลายสายพันธุ์แห้งพี่น้องจ้า นี่ อันนี้ก็มีนี่ตัวน้อยๆ เป็นขนๆนี่ก็มี นี่มีทุกขนาด ต้นเดียวนี่มีเป็นสิบโตเลยจ้า นี่อันนี้ต้นส้มโอนะจ๊ะ ยอดไม่เหลือแล้วตอนนี้ โดนหนอนกินหมดแล้วจ้า อันนี้ต้นมะเขือนะคะ ตอนนี้ใบไม่เหลือแล้วจ้า นี่ ต้นมะเขือนี่จะเป็นหนอนอีก หนอนขน เต็มเลยจ้า นี่ ใบไม่เหลือแล้ว มาเต็มสวน ปลอดสารพิษของแท้ นี่เจาะกิน โดนเจาะกินในลูกมะเขือเลยนะจ้า เดี๋ยวต้องเอาน้ำส้มควันไม้มาไล่ฉีด เพื่อไล่หนอน เดี๋ยวเราจะไม่ได้กินนะจ๊ะ กินจนไม่เหลือเลยจ้า อันนี้ต้นมะนาวนะคะ ยอดไม่เหลือแล้วจ้า ใบไม่เหลือแล้วนี่ มาเต็มต้นเลย มีทุกไซส์ทุกขนาด
มันก็เหมือนกล้วยหอมนี่เลยว่า
นี่ เต็มเลย ตอนนี้ยอดไม่เหลือแล้วจ้า